วิธีไล่ด้วง กำจัดด้วงแนวใดพ่อใหญ่ไชสวนเฮาบอกพี่น้องเฮาแหน่
มีตัวอย่างเลย
หาแนวมา
ข้าตะอัดอันนั้น
จิ้มออก
แต่
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
มันหนีแหละ
บ่ นี่นี่นี่ขี้ควายมันเจาะ
พี่ มันกินอิ่มมันหนีเหรอ
สิรอดบ่ล่ะบัดนี้ต้น
รอดเพราะว่ามันขึ้นกายล่ะ
เออ
มันกาย มันก็สิ มีขาดงากินแล้วงามันสิขาด ตัวนี้ ว่ามันงานี่มันผ่านเลยตัว มันจ่อบ่ลึกตัวนี้
ต้นนี้เป็นต้นปลูกสามไม้จ้ะ ปลูกสามไม้ แต่น้อยนี่ช่วง อายุประมาณปีกว่า2 ปี ต้องเบิ่งซุมื้อจ้ะ
นะฮะแต่มันจุ่มเบิ่ง
ได้ใส่ยาบ่พ่อใหญ่ไชกำจัดด้วงมียาบ่
บ่ แต่ตอนน้อยๆเราอยากใช้ก็ใช้ได้คือกันไอ้หยังก็เขาเอิ้นที่มา
ฟูรดาน ฟูรดานเม็ด กับทรายเนาะมีพี่น้อง FC คอมเมนต์ว่าเอาทราย
เอามาใส่น้ำกาบมันนี่
มาใส่น้ำกาบมัน
หยิบใส่หยิบใส่หมู่ต้นประมาณนี้ มันมักแห้งนี่
จ้ะ
ยังอ่อนๆอยู่ มันกินแล้วมีโอกาสตายได้นะ หรือเป็นพญานาค
ต้นซ้ำนี่ละกำลังระวังเลยนี่ แต่ว่าต้นใหญ่ไปแล้วก็บ่ค่อยได้เบิ่งดอกบาดนี่พี่น้องมาตัดแต่หน่วย
ต้นใหญ่แล้วมันขึ้นเบิ่งบ่ได้มันก็กินอยู่มันหั้ง จ่อบ่เลิกคือยังหมู่นี่
จ้ะ
โอกาสตายมันบ่ ค่อยมี
นี่ละต้นน้อยๆซ้ำนี่นี่ต้องดูแลเลย ต้องมาเบิ่ง ซุมื้อเลยล่ะจ้ะ
แต่ว่ามันก็เสียหายอยู่เดะหมู่นั่นมัน บางเทื่อมันจ่อไปถูกจันมัน
หมู่รุ่นใหญ่แม่นบ่
แม่น
ฟูรดานก็เอามาห้อยน้ำกาบมันคือกันจ้ะเห็นพี่น้องเขาคอมเมนต์มาบอก
โอ้ยจากอยู่มันหั้งน้ำ บ่ใส
อันนี้พ่อใหญ่ใส่ละมันเราย่างเบิ่งซุมื้อ แล้วก็จิ้มออกไปจี้กินจ้ะ เหล็กแหลมแทงออกไปจี้กินแสบปานหยังเพิ่นว่า
ทอดก็ได้
<laughs> ด้วงแรดจ้ะพี่น้อง
ทอดคั่วเกลือ อย่างแซ่บเลยล่ะ
จ้ะเดี๋ยวไปตัดบักพร้าวกันต่อจ้ะ มีอาวุธ
ตัดไปฝากพี่น้องจะแช่งก่อน
สายแสงสีฟ้า โอ้ยนั่น <laughs>
นี่เต็มเลย
ในแสงนั่นได้
นี่บ่
บางแซงก็ดกจ้ะ ดกกับหน่วยบ่ใหญ่ ถ้า10กว่าหน่วยขึ้นแล้วก็บ่ใหญ่จ้ะ 4-5หน่วยนั่นก็ใหญ่
เราอาจสิดูแลมันบ่ถึงก็ได้
จ้ะ ตัดไปให้แม่ค้าน้ำปั่น
จั่งซี้ให้มันหลุด
ปุ๋ย
ธรรมชาติให้มันหลุดออกเอง
จ้ะ
บ่เคยดึงมัน คันเราดึงมันออกเอง อันนี้มันเกาะอันนี้ ลักษณะ
มันสิข้ามการเป็นหน่วย เคยไปถ่ายสวนใหญ่เพิ่นนะค่ะ เพิ่น
ต้นมันสิลีบนำ
บ่ต้องดึงออก บ่ต้องแต่ง ต้องหยังดอก ให้มันหลุดออกเองมัน หกก็ให้มันหกอยู่นี่ล่ะ ข้ามเอา เวลาย่างก็ได้ เดี๋ยวไปตัดต้นต่อไปจ้ะ
อันนี้เราลงให้
หอยก็หลายหลายในห้องพี่น้อง บักหอยจูบ
หอยมาก หอยมากขนาด
มีหอยมีปลาจ้ะ น้ำในร่องเฮาก็เป็นน้ำฝน น้ำธรรมชาติเด้อจ้ะ บ่ได้เติมโซลาร์เซลล์ลงใส่ บกลงไวแฮง แม่นเติมใส่ก็บกคือเก่าจ้ะ ก็เลยเอาไว้หด หดเอาดีกว่า
มันหลุดแล้ว แต่ว่ามันค้างขี้ดิน
นั่นต้นนั้นก็ได้ สามหน่วยนะ ตัดออกไปเติมๆกัน ต้นนี้เป็นกายจ้ะพี่น้อง มะพร้าวกาย
ต้นพอกกตาล
ต้นใหญ่ เหง้าใหญ่ ทั้งใต้หม่องขาไปใส่น่ะมันสิใหญ่ เหง้าใหญ่ขึ้นไปเลย
ส่ำกกตาล
จ้ะ
หน่วยส่ำหมด ต้นเขียวหวาน
<laughs> ใบสิซี้ขึ้น บ่โก่ง บ่โก่งจ้ะ
ยาว
ใบห่าง
นี่ลักษณะของถูกด้วง
เออ
ขาด
ปุ๋ยก็บ่ได้เร่งปานใด เดี๋ยวแล้วอัดเฟืองก็สิไปซื้อขี้ไก่มาใส่อยู่ดอกจ้ะ ต้นละสอบ
ขี้ไก่
หดน้ำ เพิ่นมักเค็มพี่น้อง ถ้าใส่เค็มๆแล้วน้ำก็หวาน
เขาบ่ได้หดน้ำให้มัน มันมีปุ๋ยใส่ไว้แล้วบ่ได้
ต้นนี้บ่ทันได้ ไปเอาฝั่งพุ้นต่อ ต้นนี้ก็กายจ้ะนี่ พ่อใหญ่ใส่กำลังเอามาปลูกสามใหม่อยู่ ตั้ง ซื่นดีอยู่จ้ะ ต้นหนึ่ง ปลูกไปเรื่อยๆ สามไปเรื่อยๆ ผ่าเพียงหัวเข่า
ไปเคี่ยนไปเบิดต้นนี้
ต้นน้อยๆหนึ่ง ต้นนี้ หน่วยจุขี้ดินหน่วยจุขี้ดินนั่นพอตัดเลยละนะ
ตำก็ตำผุดดอก แต่ว่าเป็นก้อนนี่อยู่ดีมันทางว่าออกโผล่ออกมา จันไหม
จุขี้ดินคักอีหลี
ต้น
เบิ่งติล่ะ
ประมาณ ต้นจำกันกับหน่วยเลย ระบบหากว่าดีแต่ที่แรกต้น
ว่ามันสิบ่หลอดเหลืองไอ้แม่นี่มาเบิ่งต้น มีลักษณะเป็นจั่งซี้คือ สองหน่วยเพิ่นได้นี่สิได้บ่บุนี่
กินแล้ว
ตัวนี้จ้ะได้นี่
ได้บ่
เบิ่งวิธีเบิ่งบักพร้าว มีเนื้อบ่มีเนื้อเบิ่งห้อยหยิกติล่ะ
ความ
สิหยิกให้เบิ่ง
สวยๆจนเช้าสวยเบิด
นี่หยิก หยิกบ่เข้าปานใดพี่น้องหยิกเข้ายากๆนี่ มีเนื้อจ้ะ
กับหัวมัน
ทางนี้มันสิเป็นก้อนเนื้อบาดนี้ทางนี้ แก่มาเรื่อยนี่หยิกบ่เข้า ถ้ามันหุ้มโป๊ะ หุ้มเต็มเลยมันก็หยิกบ่เข้า มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้
เอาได้ไปนี่
ตัวนี้ยังอ่อน หยิกเข้าง่ายจ้ะ เอาได้ตัวนี้ ก็เบิ่งหัวมันนี่ถ้าหัวมันเศร้าขาวอันนี้ก็ มีเนื้อจ้ะ เนื้อไปปั่น
อีกหน่อยหนึ่ง
สวยงาม
ตัวนี้เป็นก้านยาว
แต่ว่าบ่ค่อยนั่งทางว่าเป็นกายคือกันในต้นนี่ก็ได้
โอ้ยก้านครับ แต่ว่าเป็นต่ำคักเลยตัวนี้ ฟางขี้ดินขึ้นมาเฮือ
จุดินจ้ะ
แต่ลำต้นก็บ่ใหญ่คือบักพร้าวกาย
แต่ว่าต้นบ่ใหญ่
ต้น
โอ้ยนี่ หน่วยใหญ่แล้วก็ยังหลุดอยู่ นี่
ต้นกายแท้เลยเนาะ เอาบักตา
เหลือ4 บาทนี่4ก็ได้40 บาท พี่น้องเฮาว่าคือขายถูกแท้เฮ็ดยากเฮ็ดซ่า ลงทุนบักหลายคือขายถูกแท้เพิ่นว่า กะ ถือว่าได้ไคแหน่อยู่ดอกหน่วยละ10 บาทก็ได้ ถ้าได้ตัดทุกต้นเฉลี่ย เดือนละเทื่อเนาะเอาต้นละ5 หน่วยซะ ต้นละ50 บาท60 ต้น <laughs> ก็สิได้เที่ยวละ3,000
มันหักมัน
ตัดได้เดือนละเทื่อจ้ะ
มันมีดินถมไปอยู่
อู้หักบักพร้าวเนาะนะ บักหอย สองต้นนี้ว่าแม่นพวงร้อยจ้ะ นี่ ดกคักแน่นี่
อุ้ย งู
งูหยัง
งูตัวบักใหญ่
นี่จ้ะ 2 4 6
บำรุงบ่ถึงกับบ่หน่วย
หกหน่วย นี่จ้ะ ตัวนี้
เอาเลย โลนละ2-3หน่วยละ ห่างๆออกเนี่ย
ดกคักแน่
ตีโพดเลย พวงร้อย นี่ซ้ำนี่ก็เอา
นี่ซ้ำนี่สิพอดีบักพร้าว
หน่วยให้มัน แซงหนึ่ง เจ้าหาหน่วยก็พออันนี้มัน50เว้ย
50หน่วยมันก็สิหน่วยบ่ใหญ่ติบัดนี้ พาเบิ่งตั้งแต่กำลังเริ่มถมดิน จนว่าได้ตัดหน่วย <laughs>
ปั๊บ
เอาวางก่อนหิวช่วยกัน
แล้วตัวนี้บ่นั่นเลย ไปดู เอิ้นอีหยังก่อน
ขัว ไต่ขัวพี่น้อง <laughs> บ่แม่นสะพานเขาเอิ้นขัวเนาะ มาก็มีพ่อค้ามาติดต่อแหละหากบ่ทันเป็นหน่วยอยู่ <laughs> ปลูกอีหยังก็
เป็นบ่ท่านพ่อขายมันบ่หลาย
เออ
หน่วยแห่ง
จ้ะ
หน่วยแห่งโลจักบาทพุ่น ในมัน อยากหูอยู่ พูดตัวพุ่นเด็ก แต่เตี้ยนี่ละดีเด็กนี่ ตัวนี้ กราบคาบมา น่ะเห็นบ่ ตัวนี้คาบไว้ตัวนี้บ่ออก กินไป เบาแวงแวง ไปกินหลายหน่วยอยู่
เต็มคันรถจ้า ขอบคุณค่ะ